เปิดดวงนะคะ 12 ราศีนะคะ ของท่านที่เกิด ปีจอนะคะ ในปี 2559 นะคะ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภและการศึกษาเล่าเรียนนะคะ ของท่านที่เกิดปีจอจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นคุณหมอขอแนะนำนะคะ อัญมณีเสริมดวง 12 ราศีนะคะ เป็นกำไรนำโชคนะคะ เสริมดวงนะคะ แก้ปีชงดวงตกมีเคราะห์นะคะ เสริมอำนาจวาสนาบารมีนะคะ ใครที่อยากจะ เช่าบูชานะคะ เด่นทางโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภค้าขายดีนะคะ เสริมดวงนะคะ สำหรับท่านที่โดนคุณไสยมนต์ดำผีเข้าโดนเสน่ห์ยาแฝดน้ำมันพรายดวงตกนะคะ ถอนของได้หมดนะคะปลุกเสกแล้วนะคะ ก็สามารถสอบถามนะคะ ได้ทางไลน์ได้เลยค่ะ ก็โอเคค่ะ ก่อนอื่นคุณหมอขอใช้นะคะพลังจิตเชื่อมต่อไปที่ไพ่นะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำและหยั่งรู้อนาคตค่ะ ค่ะ ตอนนี้ได้เชื่อมจิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่เกิดปีจอนะคะ ปีนี้นะคะถือว่าดวงท่านนะคะเป็นดวงที่ดีนะคะ โดดเด่นนะคะ ใครทำธุรกิจนะคะ ปีนี้มีเกณฑ์ขยับขยายนะคะขยับขยายนะคะ คุณนะคะมีดวงที่จะโดดเด่นนะคะ ในการทำธุรกิจด้าน โรงงานอสังหาริมทรัพย์นะคะสร้างบ้านสร้างคอนโดนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นดวงที่ดีมากนะคะสำหรับปีจอนะคะ ใครที่ คิดจะลงทุนทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์การสร้างบ้านขายนะคะ หรือเกี่ยวกับการก่อสร้างนะคะ วัสดุก่อสร้างบ้านก็ถือว่าเป็นดวงที่โดดเด่นสำหรับคนที่ท่านที่เกิดปีจอนะคะสำหรับ ปีที่ผ่านมาอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะคะในด้านของการทำอสังหานะคะ แต่ปีนี้นะคะทุกอย่างสถานการณ์นะคะท่านก็จะคลี่คลายนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปนะคะ ยอดขายนะคะการจองก็จะเข้ามาแน่นเต็มนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีจอนะคะ การค้าการขายคล่องตัวนะคะ แต่ท่านที่เกิดปีจอนะคะท่านเป็นคนใจบุญสุนทานอยู่แล้วนะคะ ในพื้นดวงของปีจอนะคะ เป็นคนที่ชอบให้ทานทำบุญสุนทานอยู่แล้วนะคะ ท่านเป็นคนทำบุญกุศลนะคะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะสำหรับท่านที่เกิดปีจอนะคะท่านก็จะเสริมดวงนะคะปีนี้ให้ สร้างพระประจำวันเกิดนะคะสำหรับที่เกิดปีจอท่านเกิดวันไหนนะคะมีที่ไหนเขามีการสร้างพระองค์ใหญ่ๆนะคะเพราะคุณหมอได้ไพ่พระพุทธเจ้านะคะก็ให้ท่านนะคะไปสร้างพระองค์ใหญ่ๆนะคะ ก็เป็นการเสริมดวงเสริมบารมีของท่านที่เกิดปีจอนะคะ ใครที่รับราชการนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสที่เงินเดือนขึ้นนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนเป็นเงินปันผลเงินโบนัสนะคะสำหรับที่เกิดปีจอ ถือว่าดวงนะคะดีเฮงๆรวยๆนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่นะคะ ท่านที่เกิดปีจอคุณมีโอกาสนะคะที่จะ ได้พบรักนะคะ ได้คู่ครองนะคะ ได้แต่งงานนะคะ ได้มีการมั่นหมายนะคะ ส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์มีบุตรนะคะ ส่วนใครนะคะที่เคยห่างเหินกันไปในความรักนะคะ ปี2559 คุณก็มีโอกาสกลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวมีความสุขนะคะอาจจะโดดเด่นด้วยนะคะ และใครที่คิดจะซื้อบ้านนะปีจอปีนี้ถือว่าเป็นดวงดีนะคะ คุณมีโอกาสได้บ้านใหม่นะคะได้มีบ้านใหม่บ้านที่อยู่แล้วมีความสุขมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะคะบ้านที่ถูกโฉลกกับท่านนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีจอนะคะ ส่วนใครที่ปีนี้นะคะปีจอก็มีเกณฑ์ขยับขยายย้ายงานนะคะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะคะอาจจะปรับเปลี่ยนที่ทำงานใหม่นะคะหรือมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานที่ใหม่ๆ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะให้พาครอบครัวไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะเสริมดวงก็คือไปท่องเที่ยวทางน้ำทางทะเลตามภูเขาทางธรรมชาติก็ใช้พลังฮวงจุ้ยนะคะเป็นพลังที่ดีนะเข้ามาเกื้อหนุนนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีจอ ก็ลองมาเสริมดวงดูนะคะ ใครที่เรียนอยู่นะคะคุณก็มีโอกาสที่จะสอบติดเอนทรานซ์ได้นะคะหรือว่าไปสมัครงานก็มีโอกาสได้เรียกสัมภาษณ์งานได้เข้างานนะคะเป็นงานในรูปแบบของอุตสาหกรรมยานยนต์ก็โดดเด่นนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีจอนะคะดวงก็ถือว่าสุขภาพก็ไม่มีอะไรมากนะคะถือว่าเป็นดวงที่ดีมากนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีจอ คุณมีโอกาสนะคะได้ต่อเติมบ้านใหม่นะคะเปลี่ยนรถป้ายแดงนะคะต่อเติม บ้านที่อยู่อาศัยนะคะมีการ ตกแต่งจัดสวนนะคะย้ายประตูย้ายหน้าต่างก็มีโอกาสทำบ้านใหม่นะคะสำหรับท่านที่เกิดปีจอ ถือว่าดวงดีมากนะคะใครที่ไม่มีบุตรก็มีโอกาสตั้งครรภ์สมรสนะคะมีความสุขความสมหวังในครอบครัวนะคะใครที่ยังโสดอยู่คุณก็มีโอกาสที่จะพบรักได้แต่งงานนะคะในปีนี้ก็เป็นปีทองของท่านที่เกิดปีจอนะคะถ้าดวงท่านนะคะให้เน้นไปการที่สร้างพระประจำวันเกิดนะคะหรือพระประธานองค์ใหญ่นะก็เป็นการเสริมดวงนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีจอนะคะและจะเสริมดวงในร้านค้าในบ้านก็ให้นำพระประจำวันเกิดนะคะมาตั้งไว้นะคะหันหน้าออกไปทางหน้าร้านก็เป็นการเสริมดวงนะคะสำหรับที่เกิดปีจอ ใครที่ดวงดีก็ขอแนะนำนะคะก็มาบูชากำไลนำโชคนะคะก็เป็นการเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะแฟนคลับทั่วประเทศที่ติดตามนะคะหมอนีน่าแม่นๆค่ะ คุณหมอนะคะมีหลักสูตรนะคะแต่งหน้าเสริมโหงวเฮ้งรวยเงินล้านนะคะเราจะมาเปลี่ยนบุคลิกภาพนะคะตั้งแต่เสื้อผ้าทรงผมเครื่องประดับนะคะว่าจะทำยังไงให้ท่านสวยและรวยขึ้นได้ค่ะ ใครที่สนใจนะคะก็เปิดใจนะคะเข้ามาเรียนรู้มาอบรมหลักสูตรที่คุณหมอเปิดขึ้นนะคะ ก็เป็นการเสริมดวงของท่านนะคะสำหรับ สาวๆนะคะอยากจะรวยอยากจะสวยนะคะด้วยศาสตร์แห่งสีนะคะ เสื้อผ้าเครื่องประดับก็เข้ามาเรียนได้เลยค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมาก